รูปหน้ากลมทำทรงจมูกแบบไหนดีนะครับ อย่างเคสนี้นะครับ คนไข้มีรูปหน้าที่ค่อนข้างกลมครับ อยากจะให้หน้ามีมิติมากขึ้น เพราะว่าเวลามองหน้าตรงเนี่ยจมูกเนี่ยไม่ค่อยเด่นเลยนะครับ จะเด่นแค่โครงหน้าที่กลมๆเนาะ การเสริมจมูกหรือว่าการทำจมูกในเคสแบบนี้นะครับ หมอแนะนำให้ทำจมูกไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ตรงสันตรงนี้นะครับ แต่ต้องเป็นสันจมูกที่ค่อนข้างตรงไม่ slope มากนะครับ เพราะถ้า slope มากเนี่ยมันจะทำให้มองไม่เห็นเป็นสันจมูก แล้วก็จะทำให้หน้ายิ่งดูแบนมากขึ้นนะครับ แนะนำว่าให้เรียวเล็ก แล้วก็มีสันที่ค่อนข้างตรงครับ และถ้าเป็นไปได้นะก็อาจจะต้องยืดบริเวณปลายจมูกให้ยาวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคนิคยืดผนังกั้นจมูก หรือว่าเทคนิค Advanced Tip ครับ อย่างเคสนี้นะครับหมอใช้เทคนิค Advanced Tip แล้วก็ยืดผนังกั้นจมูกครับ เพื่อที่จะทำให้ปลายจมูกคนไข้ยาวขึ้นแล้วก็โด่งขึ้นรวมถึงการเย็บตกแต่งกระดูกอ่อนปลายจมูกให้มันเล็กลงด้วยนะครับ ก็จะได้จมูกที่เข้ากับหน้าแบบนี้ จะสังเกตว่าหลังทำนะครับจมูกเข้ากับหน้ามากเลย แล้วก็หลังทำเนี่ยหน้าดูเล็กลงเรียวขึ้นทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเลยกับหน้าทำแค่จมูกอย่างเดียว ก็จะทำให้หน้าพุ่งขึ้นมีมิติมากขึ้นนะครับไม่บานออกด้านข้างแล้วนั่นเองนะครับ